สวัสดีครับวันนี้ผมเองช่องโดมซ่าเดย์อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox กัน map Skibidi Toilet Tower Defense นะครับ ผมเคยเล่นมาแล้วรอบนึงนะครับผมนะแล้วตอนนี้ผมก็มี Robux อยู่ห้าสี่จะอวดทำไม เออผมก็ซื้อเสื้อใหม่ด้วย ไม่รู้ว่าจะ เออซื้ออะไรดีไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนะวันนี้เราไม่โฟกัสเรื่องการเติมนะครับ ไม่โฟกัสเรื่องการซื้อของ I am tired I am thirsty นั่นแหละ ผมหิวน้ำ ผมเหนื่อย เราก็เลยจะมา Let is เอ่อวิดีโอเกมนะครับผม เอ่อ อันนี้ตัวผมก็จะแต่งตัวเป็นไอตัวอะไรนะ ไอตัว mohawk อะไอ snake อะเออ นั่นแหละ เล่นเลยดีกว่า ไม่ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ผมขออนุญาตเล่นเป็นโหมดอะไรดี เล่นโหมดอะไรดี ไม่รู้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมนะเอ่อผมเคยแพ้เกี่ยวกับไอ้นี่เยอะแล้ว เยอะมาก อ่ะ ลองดูแล้วกันนะครับผม มา ผมลองกดไปแล้ว ถ้าเราเล่นอันนี้ก็จะได้สามร้อยโล เอ้ยไม่ใช่สามร้อยมันไม่ใช่เกม Robux เอ้ยมันไม่ใช่เล่นแล้วได้ Robux อันนี้คือถ้าเราเล่นชนะ เราจะได้สามร้อย สามร้อยบาท แต่ถ้าเราเลือกโหมดง่ายจะได้หนึ่งร้อยบาทนะครับผมนะ ถ้าเราเล่นชนะนะ แต่ถ้าแพ้ก็ มันอาจจะลดมาร้อยหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้ผมไม่ได้สังเกตนะ คือผมเคยเล่นเกมนี้มาแล้วในโทรศัพท์ โทรศัพท์มันไม่สามารถพุ่งได้นะ แต่ว่าถ้าผมเล่นในคอมมันจะสามารถพุ่งได้โดยการกดตัว Q นะครับผม นี่กดตัว Q เพื่อการทำการพุ่งนะครับผมนะกดตัว Q แต่ถ้าสำหรับคนที่เล่นในมือถือก็จะไม่สามารถ ไอ้นี่ได้ไม่สามารถพุ่งได้ เนื่องจากว่ามันไม่มีปุ่มให้เอ้ยเลือกผิด อันนี้มันตั้งสองพัน เนื่องจากว่ามันไม่มีปุ่มให้เรากดพุ่งนะครับผมนะ เย็บ มันสามารถเกมนี้มีความสามารถพิเศษดูเลือด Skibidi ได้ แล้วก็สามารถ เอ่ออัปเกรดตัวละครที่เราวางได้นะครับ แล้วก็สามารถลบได้ แล้วเงินที่เราส่ง เอ่อ เงินที่เรา เอาตัวเนี้ยมาวางมันก็จะได้กลับคืนมาหาเรานะครับ แล้วเราสามารถปรับ ปรับความเร็วถ้าเราถ้าเกิดว่าเราอยากแบบอยากจบเร็วๆอ่ะก็เลยก็ต้องปรับความเร็วนะครับ แต่มันจะมีข้อเสียในการปรับความเร็วนะครับ เนื่องจากว่า ถ้าเราปรับความเร็วเนี่ย Skibidi อาจจะหลุดพ้นออกไปได้นะครับผมนะ เพราะว่าแต่เอตัวฮีโร่ก็จะไม่สามารถปรับได้นะครับผมนะไม่สามารถเร็วได้ นอกจาก Skibidi ถ้าเราปรับความเร็วคูณสอง Skibidi อาจจะแบบ หลุดพ้นออกไปเลยนะครับผมนะอันนี้คือข้อเสียของมันนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็จะ อันนี้ผมจับเวลาอยู่นะ ตอนนี้ปาไปสามนาทีได้ขี้เกียจเปิดดูเปิดดู เนื่องถามว่าผมจับเวลาทำไม เนื่องจากว่าคลิปวิดีโอห้ามยาวเกินสิบห้านาที ผมต้องบอกทุกคลิปเลยไหมเนี่ย เออไม่ต้องบอกหรอกมั้ง ที่ผมหันดูอย่างเงี้ย หันหันดูอย่างเงี้ย คือบ่อยๆเนี่ย คือก็คงจะรู้นะครับผมนะ โอเค วางตัวนี้ไปอีกหนึ่งนะ โอเค ถ้าเราอัพ เราต้องอัปเกรดด้วยนะท่านผู้ชม เนื่องจากว่าถ้าเราไม่อัปเกรดตัวละครมันก็จะกากนะครับ เราต้องอัปเกรดด้วยนะครับผม ตัวละครมันถึงจะโหดเพิ่มขึ้นนะ ตอนนี้ผมขอเก็บเงินก่อนไว้เอาวางตัวอื่นบ้างนะครับ อืม สวย เออ มันจะมีอยู่อย่างหนึ่งคือมันจะให้แบบปล่อย skill ปล่อย skin อะไรได้นะ แต่ว่าไหน มีตัวไหนที่มันปล่อย skill ได้ปะ ไม่น่ามีนะ ไม่มี ไม่มี แต่ว่าบางตัวมันก็จะปล่อย skill ได้นะครับผมนะ อืม โอ้ ตัวนี้หกร้อย ตัวนี้ ตัวนี้โหด ตัวนี้โหด โหดพอใช้ได้นะครับผม ตัวนี้ วางตรงนี้เลย อันนี้คือระยะในการที่มันจะโจมตีนะครับ ขอบไอ้เขตวงกลมเนี่ย คือสมมติว่าสกิบิดี้มาตรงนี้ใช่ไหม พอมา พอมันอยู่ในวงเนี่ย มันก็จะโจมตี แต่ถ้าอยู่ในนอกวงมันจะไม่โจมตีนะครับผมนะ เนื่องจากว่ามันโจมตี โจมตีได้แต่ระยะนี้เท่านั้นนะครับผมนะ แต่จะทำยังไงให้วงมันใหญ่ขึ้น ให้มันสามารถตีฝั่งนี้ได้ เรา เราทำได้เนื่อง เนื่องจากการอัปเกรด การอัปเกรดของมันมีประมาณ สี่ร้อย นะครับผมนะ เราก็อัปเกรดไป พอเราอัปเกรดไปวงจะกว้างขึ้น แล้วก็จะสามารถ เอ่อ แค่สกิบิดี้มาอยู่ตรงเนี้ย อะ สามารถยิงได้แล้ว เห็นไหม มันจะยิงได้ระยะไกลขึ้น เนื่องจากว่าถ้าเราอัปเกรด แต่ถ้าเราอัปเกรดปุ๊บ มันจะแบบว่า มันไม่ใช่ราคาเดียวเหมือนเดิมนะ คือมันก็จะเพิ่มราคาขึ้นเป็น หนึ่งพัน เลยนะครับผมนะ เออ ขวดเป๊ปซี่หล่นอีก เออ โอ้ ก็เริ่มเพิ่มขึ้นแล้วนะ เพิ่มความยาก ด่านนี้จะมีบอสนะครับผมนะ เพราะว่าน่าจะตายแน่ๆเลย ตอนนี้ผมมีพันสามร้อย ตัวนี้พันสองร้อยนะครับผมนะ ก็วางไปเลย ตัวนี้โหดมาก โคตรโหด อัปเกรดอีกทีประมาณสองพัน สอง สอง เออ สองพันประมาณนั้นนะครับผม <sighs> ได้พูดทั้งคลิป ขออนุญาตสูด อ่า สูดอากาศนะครับผมนะ อาจจะได้ยินเสียงสูดอากาศ อ่ะ ตัวนี้ก็จะมีหน้าที่ในการ เหมือนเป็น เหมือน อ้าว เออว่ะ เงินยังไม่ถึง เดี๋ยวผมค่อยวางแล้วกัน แล้วก็จะค่อยอธิบาย อ่ะ นี่แปดร้อยแล้ว อันนี้สี่ร้อยบาทถูกมากนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เอ่อ ตัวที่ รักษาตัวละครที่ผมวางนะครับ คือมันจะ เอ่อ สร้างให้แบบทุกคนเนี่ยจะ ไอ้นี่ จะโหดขึ้น แค่ไม่ได้อัปเกรดนะครับผมนะ แต่ถ้าเราอัปเกรดตัวเนี้ย ตัวละครพวกนี้ก็จะโหดขึ้น แต่ถ้าอยากโหดขึ้นไปกว่านี้อีก ก็ต้องอัปเกรดตัวมันเข้าไป มันก็จะโคตรของโคตรยิ่งโหดเลยนะครับผมนะ บอกไว้ก่อนเลยนะ รับรองถ้าเราเอาตัวนี้ไปวางและอัปเกรดเยอะๆชนะแน่นอนภายในตัวเดียวถ้าผมวางตัวนี้ตัวเดียวแล้ววางตัวนี้ลงไปแค่สองตัวเองนะ ก็ แล้วถ้าอัปเกรดตัวนี้เยอะๆจนตันอัปเกรดตัวนี้เยอะๆจนตันรับรองตัว สองตัวนี้แบกทั้งเกมไหวแน่นอนนะครับแต่ตอนนี้บอสมาแล้ว มันไม่ใช่บอสหรอกคือมันก็เริ่มโหดขึ้นเรื่อยๆนะเล่นไปนานๆทีอ่ะมีข้อจำกัดนะครับผมนะการวางการวางเอ่อการการวางตัวละครมีข้อจำกัด คือเราวางห้ามเกินสิบห้าตัวละครนะครับผมนะแล้วตัวโถชักโครกนี่ก็จะเป็นเอ่อที่มันขึ้นเลขสามนี่หมายความว่า สกิบิดี้จะมาประมาณสามเอ่อก็คือมันจะบ่งบอกว่าสกิบิดี้มาเอ่อสกิบิดี้มาห้าตัวแล้วนะครับห้าตัวเนี่ยมากันประมาณห้าตัว โอ้ผมว่าแพ้ว่ะ ไม่ทำไมเลือดเยอะจังวะอ่ะแล้วตัวที่วิ่งมานี่ก็คือ เป็นตัวละครของตัวนี้นะครับผมนะมันจะปล่อยลูกน้องออกมานะอ้าวตายแล้ว เออเออยิงมันยิงมันขอขออนุญาตอัปเกรดนะครับ วงกว้างขึ้น วงกว้างขึ้น เอาเตะมันสวย โอ้ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ตัวนี้จัดการตัวนี้โหดตัวนี้โหดนั่นสวย เฮ้ยทำไมผมไม่กดข้ามวะไปเยอะข้ามขึ้นอ่ะ ตอนนี้ปาไปเจ็ดนาทีแล้วไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะจะเล่นอีกด่านหนึ่งทันหรือเปล่า เพราะว่าผมจะเล่นเป็นแบบด่านง่ายต่อไง เพราะว่าไม่น่าทันนะ นี่แหละบอสมันจะมีมันไม่ได้ไม่ใช่มีบอสตัวเดียวนะสองสามตัวนุ่น ผมว่าวางตัวนี้ตัวหนึ่งตัวนี้มีข้อจำกัดวางได้แค่สองตัวนะตัวนี้ ตัวนี้วางได้แค่สองตัวตัวนี้อาจจะกากตัวกากสุดก็จะวางได้หลายตัวนะ ผมบอกไว้ก่อนเลย เออวางวางวางตัวนี้ดีกว่า วางตัวนี้ดีกว่า วางตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้ก็โหดพอสมควร เอ้าไม่วางผิดโอ้ไม่ไม่ไม่วางตัวนี้วางตัวไม่ใช่ ไม่ใช่ ไอตัวเนี้ยไอหกร้อยเนี่ยเออสวย วางไปดิ โห ไหวปะวะเนี่ย วางไปอีกวางไปอีกวางไปอีก ตายแน่มึงบอสบอสเออเออสวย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 เอาน้ำมันงัวเอ้ยพูดกู เออเออใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้วมันใกล้ตัวแล้วเย้ เมื่อกี้อาจจะเสียงแหบนะครับดีดีใจเกินคาดนะฮะ ว้าว มาแล้วครับตัวพวกนี้มาแล้ว มาแล้วครับ ตัวนี้อัปเกรดไปแล้วถูกเออใช่สวย ตอนนี้อีกรอแบบมาประมาณต้องรอประมาณหนึ่งพันแปดร้อยนะนี่ไงพันแปดร้อยแล้วอัปเกรดไปอีกหนึ่งเด้ วู้ ไหนดูความกว้างมันสิโอ้โห คือแค่มันหันเลี้ยวมาฝั่งนี้คือจบเลยอะนี่ไงเนี่ยนั่นไง ว่าแล้ว ตัวนี้ก็อัปเกรดได้ประมาณสี่ร้อยมีเป็นพันละอีกนะ อัปเกรดไปอีกเด้ ตัวนี้ก็ต้องอัพด้วยนะ ตัวนี้ค่อยอัพดีกว่าแค่นี้ก็โหดแล้วไอ้น้อง คนดูบอกใครเป็นน้องมึงหมายถึงว่าในเกมนี้นะครับผม คันและอัปเกรด ตัวนี้กากสุด ผมควรที่จะอัปเกรดตัวที่กากที่สุดเลยนะครับผมนะ บอสมาแล้วว่าบอส บอสตัวเดิมนะ Skibidi โผล่มาห้า ห้าตัวหกตัว เอาตายไปตัวหนึ่งเหลือห้า เอาตายไปอีกตัวสี่สาม ว่าน่าจะเหลือบอส เออกูอีกแล้วอืม เก้านาทีแล้วครับผมนะ อีกประมาณเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่ อีกประมาณ สอง สี่ ห้า ห้านาที ห้านาทีปิดคลิปเลยนะ ถามว่าปิดคลิป ปิดคลิปประมาณไอ้นี่ อ้าวเหลือสามนาทีแล้ว ถามว่าทำไมไม่ปิดสี่นาทีไปเลยอ่ะ เออ มันเดี๋ยวเผื่อมันเลยนะ กว่าผมจะปิดนี่ต้องมีพูดพร่ำทำเพลงแน่นอนนะ ถ้าจากดูทุกคลิปเนี่ย เฮ้ย ไหวดิ ต้อง เอ้ย โอ้โห ว่าไม่น่าได้ว่ะ ผมว่าไม่น่าได้ พูดคุยละ อืม ผมว่าไม่น่าได้ ตัวนี้วางได้แค่สองตัวจริงด้วย ถูก ถั่วต้ม วางบิก สวย วางบิก สวย อัปเกรด อัปเกรดทีละตัวก่อน แป๊บนึง อัปเกรดไปอีกดิ ตัวนี้เจ็ดร้อยสี่ร้อยอัพไป โอ้โห เห็นแล้วน่าเสียเลยวะ ใครทักมา อ๋อ น้องพลัส ฮัลโหล เขาทักมาฮัลโหลนะฮะผม เขาอาจจะมาเล่นเกมด้วยนี่แหละ ชนะ โอ้ย yes โอเค ปิดคลิปเพียงแค่เท่านี้นะครับ ตอนนี้แบตก็เหลือประมาณหนึ่ง หนึ่งนะครับผมนะ ว้าว สีเขียวคือกดเล่นต่อ ไม่เล่นแล้วครับ ปิดคลิปแล้ว แล้วก็ต้องไป <coughs> ไปเตะบอลกับพ่ออีกนะครับผมนะ โอเค เนื่องจากว่าคลิปนี้ควรจะมีแค่นี้ก่อนนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย บายแล้ว เจอกันคลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร รอดูเลยครับ บาย